สวัสดีครับ วันนี้ผม ผมมีหมาครับ
อ๋อ น้องเอามาจากไหนอะครับ มันอยู่หน้าบ้านใช่ไหม ว้าว
สงสารมันมาก
มันหลงทางมาเนาะ เออ
ก็เลยเก็บมันมาไว้
ครับ นี่ น้องตั้งชื่อให้มันว่า
มีบุญ
ว้าว มีบุญ
กับบุญไม่มี
เอา <laughs> อันนี้บบุญไม่มี มีบุญนะ
ไม่
เฮ้ยหมา
เต่า
นะ เต่าก็มีอีก หมาก็มีอีก อ้าว หนาไล่นี่ขางหนึ่งเห็นไหม เป็นตัวเมีย มีบุญเป็นตัวเมียใช่ไหมครับ นั่นบอกว่ามือ มือ มือ มาที่นะลูกมาเร็วๆมาคุยกับน้อง
มีบุ
อืมอ่ะ
ญ
จับน้องก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ มีบุญอาบน้ำยัง อาบเมื่อวานใช่ไหมครับ มีบุญอาบเมื่อวาน ใครอาบให้เอ่ย
ให้ฟ้าใส
กับน้องนินจาอาบไหมครับ น้องนินจาให้กำลังใจเหรอ หมู่บ้านมัด มัดหลายแห่งมันบ่ลูก
หมัดร้อยตัว
โอ้ อ่า มีบุญเอ้ย มาอยู่กับบักหลาเด้อ มาอยู่กับอ้ายเด้อบ่ลูก มาอยู่กับอ้ายเด้อมีบุญ
ครับ
อืม
หมุนเลยเหรอตายเด้อ
<laughs> อ่า มาอยู่กับอ้ายเด้อ อืม อ้ายมักบ่ อ้ายมักเลี้ยงมีบุญบ่ โอ้ ครับผม เดี๋ยวจะเอาน้องไปอะไรนะ ไปหยอดยาเนาะ ฉีดยาได้นี่ ฉีดวัคซีนได้นี่ อ้อ มีบุญ ขนเป็นหย่อมๆ แต่เด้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 เอาเต้นก่อน เต้นให้มีบุญดู แต่แน่แน่แนวแต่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  เอามีบุญเบิ่งบ่นี่ มีบุญเบิ่งบ่มึงอายวะ เนี่ยมักตามันไหม โอ้ยอายก็ได้ เอา
หนูมาแต่ไส
โอเค ดูดูหูดูหู หมาป่า มันเป็นหมาป่าหลงมา
หมาป่าลงมา
อีบน
มีบุญ มันเป็นหมาป่าหลงมานะ บ้านเราไม่มีหมาผู้ดีก็เลยเอาไว้ สงสาร ไม่มีบุญนะ
จับ
โอเค ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยครับ
ครับ น้องนินจาอะไร
น้อยสายรัก
อ่า แอลพ่วงแอลสวานก่อนนินจาหน่อยซ้ายหลัก ตึง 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 โอเค มีบุญควงด้วย ตึง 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 <laughs> บ๊ายบาย
กูบอกแล้ว
บ๊ายบาย มีบุญ บ๊ายบาย